อ่าสวัสดีครับ ชาว Staria ทุกท่าน ตอนแรกยังไม่ได้อัพไฟมา มองไม่เห็นทางครับ เหมือนไฟส่องเขียดอยู่ในนาเลย เนี่ยผมไปทำมาจากร้าน ดี เค ซีนอน ไม่มีส่วนได้เสียกับการอะไรทั้งสิ้น โอ้โหทำมาแล้วดูเลยครับพี่น้อง สว่าง สว่างสวายมากเลยขับง่ายที่สุด เกือบจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงกับผมถึงสามครั้งติดเลย แทบจะขายรถทิ้งอ่ะ พอดีมาเห็นทาง ดี เค เนี่ยเขาไลฟ์สด ทาง YouTube เปิดดูไปเห็นเข้าก็เลยเออ มาลองดูโอ้โหของแท้เลยครับ ตอนนี้ผมอายุหกสิบแล้ว มองไม่เห็นทางตอนนี้ต้องขับต่ออีก เมียบอกว่าหกสิบห้าค่อยปลดประประจำการนะป๋า <laughs> ไม่ต้องหาคนขับแล้วสว่างขนาดนี้ <laughs> ต้องขอขอบคุณ ดี เค มาก สุดยอดครับ ไม่ผิดหวังครับเพื่อนๆชาว Staria Staria เหมือนดวงดาวแต่ ดี เค นี่เทพจริงๆครับ
แห่งดวงดาว
เทพแห่งแสงสว่างโอ้โห ยอมรับครับนับถือเลย เบอร์โทรผมเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ดูนะครับ โทรมาถามได้ ไม่มีส่วนได้เสียใดทั้งสิ้นคือผู้ใช้รถจริงๆเนี่ยตอนนี้กำลังจะขับ กลับบ้านที่ศรีสะเกษครับ เดินทางศรีสะเกษมาทำไฟอย่างเดียวเลย ขอบคุณมากครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอคลิปต่อไป ขึ้นเหนือครับ สวัสดีครับ